สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าได้อจ้าเด้อมื้อนี้สาวปุ๋ยสิพามาเก็บบลูเบอร์รี่ได้อจ้าพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่ มื้อนี้เข้าป่าสิทำการเก็บเด้อจ้า เบิ่งพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง ซูมเข้าไปไกลเนาะจ้ะเนาะ ดกดกพี่น้องไปตัดสะอ่อนบ่จ้ะวะ นี่ ทั้งใหญ่ทั้งดกพุ่นพี่น้องเอ้ยแม่นหมดเด้อจ้ะนี่แม่นหมด แต่ว่าข่อยเก็บอันนี้ เก็บอยู่นี่กะมันสิมีเขารถเขาขับรถผ่านไปผ่านมาเด้อจ้ะ เขาเฮ็ดงานเด้อจ้ะเด้อมันสิมีเสียงรถเสียงหยังแหน่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพุ่น ดกคักเด้อจ้ะหน่วยก็ใหญ่ใหญ่พุ่น พี่น้องบ่รอช้าเนาะจ้ะเนาะสาวปุ๋ยสิพาเก็บบลูเบอร์รี่เด้อจ้ะ ไปดูกันว่าเก็บแนวใดเนาะจ้ะว่าใส่อุปกรณ์อีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวปุ๋ยสิพา มาเก็บบลูเบอร์รี่เด้อจ้ะ มาเบิ่งกันว่าอุปกรณ์เฮามีหยังแหน่เนาะ เห็นบ่ล่ะ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมี แนวตักเด้อจ้ะมีที่ตักนี่ มีที่ตักบลูเบอร์รี่เด้อจ้ะ ต้องมีถังด้วยนะจ๊ะ มีถังมีแนวตักนะจ๊ะเนาะ นี่เป็นอุปกรณ์การที่ว่าเฮาตัก ค่อยๆตักจังซี่นะจ๊ะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเก็บแนวใดนะจ๊ะเนาะ ก่อนอื่นที่เฮาสิตักบลูเบอร์รี่เฮาก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ ครบถ้วนก่อนนะจ๊ะ ใส่ถุงมือด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่เสื้อนี่ไปมากก็สิได้ถอดให้ได้เนาะพี่น้องมันร้อนเนาะจ้ะ นี่ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ ถุงมือมันหน่อยไปบ่พี่น้อง พร้อมตักแล้วได้จ้ะพี่น้อง อุปกรณ์พร้อมถังพร้อม จับด้วยจ้ะจับต้นมันค่อยๆตักไปนะจ๊ะนะจ๊ะ เอามือจับต้นจังซี่นะจ๊ะ ถ้าเราดึงแห้งมันสิแตกเลยจ้ะพี่น้อง มีเสียงรถเสียงหยังก็ขออภัยหน่อยเด้อเพราะว่ามันอยู่ไกลหม้องเพิ่นเฮ็ดงานเนาะจ้ะ เสื้อแขนยาวนี่ใส่ด้นบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ร้อนปุ๊บนี่ค่อยถอดเลยเด้อพี่น้อง ต้องเอาให้หมดซุ เอาให้หมดซุต้นเด้อจ้ะ หน่วยงามหมดซุต้น เดี๋ยวจะค่อยๆตักไปแบบนี้เด้อ พี่น้องเห็นอยู่เด้เนาะ มันทันได้สุกแฮงปานใดเด้อจ้ะ นี่เฮาตักออกมามันก็สิได้นี่ล่ะหน่วยมันเด้อจ้ะพี่น้องเห็นอยู่เด้เนาะ ค่อยๆตักไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเดี๋ยวเฮาก็ได้ ดึงแฮงก็บ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่ามันสิ หน่วยมันแตกนะจ้ะมันแตกมันก็เสีย เก็บไปก็เสียเที่ยวซื่อๆนะจ้ะเอาบ่ได้ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อเนาะจ้ะเนาะ ปีละเทื่อที่เฮาได้ เข้าป่าและหาเงินช่วงนี้ ไผขยันเนาะจ้ะ แต่เฮาก็ต้องมีออเดอร์มีหม้องขายเด้จ้ะพี่น้อง เก็บไปบ่มีหม้องขายก็ ส่ำนั้นเนาะจ้ะเนาะ วอร์มร่างกายมื้อแรกเนาะจ้ะ งามบ่พี่น้องจ้า เก็บต่อนะจ๊ะเนาะ พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยละ <laughs> ข่อยตักไปตักมาหักพี่น้องนี่สิได้ไปซื้อใหม่นะจ๊ะ มันใส่มาหลายปีตั้งแต่ปีไก่นะจ๊ะ สิไปซื้อแบบใหม่ที่มันทนกว่านี้ <laughs> ว่าสิเก็บให้มันได้เต็มถังพี่น้องเบิ่ง ว่าสิเอาถังหนึ่งก็สิเมื่อนะจ๊ะบ่ได้เอาหลายเด้อมื้อนี้เพราะว่าสิเอาเก็บไปให้แค่หมู่นะจ๊ะ สิอดสมอดสาเอาตัวนี้ตะแคงตักเอาพี่น้องมันหักพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังก็บ่สมดังใจโอ้ยเนาะ แตกแล้วพี่น้องสิได้ไปซื้อใหม่นะจ๊ะ ซื้อใหม่ซื้อใหม่บ่ซื้อก็บ่ได้ มันหลุดนะจ๊ะ ลองต่อเข้าไปอีกมันจะใส่ได้บ่นะจ๊ะ แห้งหลายโพดสาวปุ๋ยอันนี้ รุนแรงโพดน่าจะได้อยู่เด้อพี่น้อง ลองอีกเบิ่ง <laughs> ลองอีกเบิ่งจักตังพี่น้องจ้า หาสิได้อีกจักถังสองถัง <laughs> หามันเก็บได้อีกจักถังครึ่งเนาะจ้ะ นี่สิเก็บให้มันเต็มถังนี่ สิเก็บให้เต็มถังนี่แล้วก็สิเอาอีกครึ่งถังเวลาเราไปเลือกออกมันสิได้ถังหนึ่งพอดีนะจ๊ะเนาะถังหนึ่งคันขายก็สิได้ประมาณ 2,000 นะจ๊ะ ประมาณ 2,000 บาทไทยนี่แหละถัง10 ลิตรนะจ๊ะ 2,000 นิดๆเนาะ พี่น้องคลิปนี้ซับเพื่อก็สิฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง เสียไปส่งเพิ่นได้ประมาณ10 ลิตรนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้เอาแค่10 ลิตรนะจ๊ะ เพราะว่าอุปกรณ์บ่พร้อมนะจ๊ะพี่น้อง นี่ละกับอีกน้อยๆเนาะจ้ะ แนวตักมันหักพี่น้องมันตักต่อบ่ได้เนาะจ้ะเนาะบ่สามารถตักต่อได้ตักแล้วมันก็หลุดออกเอาสกอตเทปติดก็หลุดออกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปุ๋ยได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อจ้ะพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะบ๊ายบาย